เร่งเร่งมันไหมเอาแก๊สมาเร่งไหม ถ้าเร่งได้นะมีแก๊สสำรองแล้วพ่น แก๊สพ่น ได้ได้ได้
สูตรสูตรสูตรของครัว อ๋อ น่าน่าจะโอเคอยู่ครับ กระรอกครับกระรอกกระรอก
ครับผมสวัสดีครับ
กระรอกกินทุเรียนครับ
นี่ครับวันนี้งานแลนที่ภาคใต้ชุมที่ พาโต๊ะนะฮะ
ปลาตุ๊กปลาตุ๊กแม่เลี้ยงตุ๊กแม่เลี้ยงตุ๊ก
นี่นี่ครับคุณโชติยุ่งใหญ่ฮะมีเตามา
มีได้ถ้วยอีกหมดแล้วเหรอ
สนุกสนาน มีแกงอร่อยเนาะโอเคครับผม เอาติดแลน
เกลืออีกแล้วใช่ไหมพี่เกลืออยู่นี้
วันเกิด
ไม่เพื่อยังมีแรงขึ้นเต้นสั่งเต้นไหนเลยไปอ่ะ ไม่ได้
ใส่แล้ว
กินกันใหญ่เลย
โอ้โหมึงเลือกกูไม่กล้าทำแล้ว
ไปอีกนะกินอีกเลย
ทำแล้วอย่าทิ้ง
อร่อยเหรอ
กินได้ ไม่มีกลิ่นบลูเบอร์รี่เลย
เดี๋ยวมาคุยกับน้องโจ้นิดนึงครับทักทาย
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ที่ไหนครับวันนี้จัด
เป็นค่ายลูกเสือของรุ่นพี่ที่หลังสวนเนี่ยครับแต่ว่าอยู่ในระหว่าง ดำเนินการก่อสร้างอยู่ครับแต่ว่า ก็เลยขึ้นมาสัมผัสอากาศหนาวนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ ดูบรรยากาศรอบๆเนาะ
ไอ้ฟองฮะ โจ้ลงฮะ
ได้ใช้แน่นอน
คืนนี้โจ้ลงฮะ กองปืน
แผลเต็มเลย
สวัสดีรูปหล่อ
สวัสดีครับผม
ผมนี่ครับอดีตพระเอกหนังนะฮะพระเอกลิเกเก่า สนใจแม่ไม้สาวๆ ถ้าอยากเจอได้มาพบเขาที่นี่ครับปากใต้
กรีดได้ครับกรีดได้
ครับผม นี่ไฟเครื่องเสียงนะฮะ เสียง รถโฟล์กมีรถโฟล์กมาเที่ยวด้วย บรรยากาศนะฮะ มาคุยกับเจ้าของสถานที่นะครับที่นี่ก็ชื่ออะไรครับพี่ครับ
พี่นัทครับ
พี่นัทเนาะที่นี่คือคือที่อำเภออะไรนะฮะ
อำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรครับ
พะโต๊ะ สำหรับทำให้สำหรับให้ลูกเสือใช่ไหม
ทำเป็นค่ายลูกเสือแล้วก็ที่กางเต็นท์นะครับ
ครับผม
ครับ
ชื่อชื่อมีจุดนี้ยังชื่ออะไรตรงนี้
ชื่อตอนนี้เบื้องต้นตั้งไว้เป็นชื่อค่ายลูกเสือพะโต๊ะก่อนครับ
พะโต๊ะนะครับพี่อะไรครับเนี่ยได้คุยกับเจ้าของสถานที่ชื่อพี่ชื่ออะไรครับ
พี่นัทครับชื่อนัทครับ
พี่นัทเนาะใครจะมาได้เลยนะ
นัทภูมินซาวครับ
ได้ครับใครจะมามาใช้สถานที่ได้เลย
ได้เลยครับได้เลยยินดีต้อนรับครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมได้ ลงในจุดกลางเต็นท์นะพี่นัทภูมินซาวนะเดี๋ยวผมจะขอเบอร์ลงให้นะครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
จะโปรโมทหน่อยนะเนี่ยวิวหลักล้านไม่ต้องไปไหนไกลนะครับพะโต๊ะเนี่ย รถโฟล์กก็ขึ้นได้นะครับรถโฟล์ก
พี่ไฟมันตัดเลยพี่
นี่ มาจากภูเก็ต สวัสดีครับนี่สวยๆนะ วิดีโอนิดนึง สวัสดีครับสวัสดีครับ วิวหลักล้านนี่บังวิทย์กับ สุภาพบุรุษตำนายตำรวจเจ้าชู้ที่เป็นข่าวดังครับ คนนี้คนอื่นตัวปลอมบังวิทย์ต้องเจ้าชู้เมียร้อยคนครับ นี่ครับ <laughs> รักรักเนี่ย
รักนะจุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวแม่ไม้ชอบนะเนี่ย นี่ดู สาวๆนะครับทำกับข้าวกัน น่ารักทุกคนนะเนี่ย สาวๆลูกบังวิทย์นะครับชื่ออะไรครับ <laughs> ลงไปหน่อยนะ นี่ครับทีมงานมาจากยะลาเบตงวิวหลักล้านนี่ครับคนนี้ก็พักผ่อนเหนื่อยนะนี่บางอนันต์สวัสดีครับขออนุญาตเดินหน่อยนะครับ นี่ทีมงาน เจอทุกที่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับจากยะลาครับ
ยะลานะครับไปทุกที่ ที่มีแลนด์ นี่สวัสดีครับ นี่แลนด์จากกระบี่นะครับที่วัดนะครับสวัสดีครับ วิดีโออยู่ วิวหลักล้านนะได้ตรงนี้ สวยงาม นี่นะครับนี่ครับมีมีน้องๆหมาสปิดมาด้วยนะฮะ วิวหลักล้านครับ วิดีโอนิดนึงนี่เจอแล้ว พี สามแปดอันนี้ในวง ในวงแลนของเรา นี่ครับมาแล้วครับแลนแลนจากกระบี่ครับ เป็นไงบ้างครับ วันนี้
โอเคครับ
ที่วัดนะฮะ
challenge ดีครับ เที่ยวนี้ได้ใช้เกียร์เขาเรียกอะไรนะทางทางใต้เขาจะบอกว่าอ่าใช้เกียร์เอียด
โอเคเอียดเอียดนะ
เกียร์เอียดครับ
เกียร์เอียด โอเคนะครับ วันนี้วิวสวยงาม อันนี้ก็เสียนะครับขึ้นมา
ขอโทษที่วันนี้ฉันทั้งคนเจอ ว่าเธอคือคน ฉัน ควรดูแล
พี่หลวงกล่าวอะไรหน่อยในวิดีโอนะครับผมกล่าวนิดนึงวันนี้
ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาชมรมแลน ภาคใต้ได้มาจัดสังสรรค์กันที่ สองสองที่นะครับที่ที่ชายทะเลเมื่อคืนแล้วก็ที่นี่ที่ปะทุนะครับ
ครับผม
คนมีความสุขนะครับในการ ในค่ำคืนนี้เนี่ยก็ตลอดทริปนะครับ
ครับผมพี่หลวงนี่เป็นประธานเซาเทิร์นนะฮะภาคใต้แลนด์โรเวอร์ นะครับนี่หลายๆท่านคุณอูดเป็นไงบ้างคุณอูด
มันดีครับ
โอเคครับ เยี่ยม โอเคขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ